สวัสดีครับณแชมป์สารเลวสวัสดีครับผมวันนี้ ผมณแชมป์มาตกกระพงเล่น ครั้งแรกเลยที่บ่อ มงคลฟิชชิ่งปาร์คนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกของผมมาที่มาที่บ่อนี้บรรยากาศดีมากลมเย็นมากมาวันธรรมดาไม่ค่อยมีคนด้วย วันนี้คนประมาณรวมผมแล้วไม่เกินหกคนฮะบรรยากาศกำลังดีแดดออกเลยโอเควันนี้ ชิวๆสักวันหนึ่งฮะหาตึงๆมือหน่อยเซียนมากเลยไม่ได้ออกไปไหนก็เดี๋ยว มารับชมผลงานกันฮะว่าจะมีไซส์สวยๆไหมตัวตัวโตๆไหมหรือว่าปลากัดดีไหม แล้วเดี๋ยวมาชมบรรยากาศของ การตกกระพงบ่อมงคลฟิชชิ่งปาร์คครั้งแรกของณแชมป์นะฮะ ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะโอเคครับไปรับชมกันครับ บรรยากาศของบ่อฮะ ดีมาก มาลุยกันครับ มาตามหาตัวกันครับ โดนแล้วครับตัวที่หนึ่งครับ ไล่สีปลายางจนเจอ ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะ โอ้โหเต็มคอเลย ครีมไม่ได้มา ไม่ได้ครีมมา ไม่ได้ครีมมาแล้วเนี่ย งานเข้าแล้ว อืม น่าจะเป็นปลาหมายที่เขาเพิ่งปล่อยนะ ตัวที่หนึ่งไซส์ดีอยู่นะ ตัวที่หนึ่งไซส์ดีอยู่ครับ ก็เก้าขีดโลนิดนะ ไซส์ดีครับตัวที่หนึ่งบ่อมงคลฟิชชิ่งปาร์คบ่อตกเล่นนะครับปล่อยไปเลย โอเค ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะแชมป์ ตามหาจนเจอนะ พอตกเล่นก็เป็นปลายางตัวใหญ่ฮะ ตัวนี้ไปใช้ปลายางตัวใหญ่ ก่อยกก่อยกไปฮะเพราะว่าคนอื่นเคาะพักกันเงียบๆปลาก็น่าจะมาไล่เหยื่อพวกปลายางอยู่ แล้วก็ลุยกันต่อนะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอบคุณมากครับไปละ ย้อนมาแล้วย้อนมาแล้วย้อนมาแล้ว อุ้ยนี้โลกว่าครับ อันนี้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อย โอ้ยไซส์ดีขึ้นมาครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยนะ ตัวนี้โลกว่ามาแล้ว โลกว่ามาแล้ว ขอสลับยกนะครับ อันนี้โลกว่านะโลหน่อยนะโล ครึ่งได้อยู่นะตัวนี้สวยเลยนะ โลครึ่งได้นะ โอเคครับสองละ ตกเล่นนะครับมงคลฟิชชิ่งปาร์คตกเล่น โอเคเช็คสายโอเค รอบนี้แก้สายหน่อย นี่ใช้สี่สิบปอนด์นะครับ อืม เสียก็แต่งเอามัวเอาฮะ <laughs> โอเคทำหาตัวต่อไปได้ แต่เดี๋ยวเราต้องเช็คสายใหม่ เพราะว่าเปื่อยแล้ว กันพลาดไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มัน ก็กินเรื่อยฮะ โอเคครับแต่รุ่นต่อไปฮะ อืม มาเรื่อยๆครับ ปลาใหม่เปล่าไม่รู้ โอ้ วิ่งเข้านี่เลย โอ้ยไซส์ดีไซส์ดี โอ้ยมาอีกตัวนึงนะจ๊ะ ไซส์ดีมาอีกแล้ว ปลาใหม่นะจ๊ะเต็มคอ ปลาใหม่นะจ๊ะเต็มคอเลย เฮ้ยอืม ตัวที่สามแล้ว นั่นนะปลดให้ ตัวที่สามแล้วสวยงามมากครับ ตัวที่สามนั่นนะจ๊ะนะแชมป์ปลาใหม่ปลาใหม่ โอเคลุยต่อทุกคน อ่าจะเช็คสายก่อนนะเดี๋ยวพลาดนะ เสียเหยื่อด้วยเสียโอกาสด้วย เต็มคอเลยเอายังได้อยู่ ฮ่าสวยครับลุยต่อนะครับตัวที่สี่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> กดกล้องผิดไปกดปิดก็เลยไม่ได้ภาพได้ภาพแค่ตอนวัด น่าจะเป็นปลาใหม่อยู่ ตามดูตัวต่อไปฮะ โอ้ปลาเก๋าเลอะเลยครับฝั่งโน้น ฝั่งโน้นน่าจะเป็นปลาเก๋าสองสามโลตัวนู้นใหญ่ เราขุดแต่ปลาใหม่ <laughs> อยากโดนปลาเก๋าแรงดีๆเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ยังโดนปลาใหม่ชิวๆอยู่นะ แต่เราดูฝั่งนู้นนะปลาไซส์ดีเลย ฝั่งนู้นปลาไซส์ดีเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์กันหน่อยครับผม มันมีตัวใหญ่ตบผมอะปลายางแต่ว่า คันมันแข็งหัวมันหนัก แล้วเซนส์มันมาถึงช้ามากเลยผมเปลี่ยนคันอ่อนลงมาหน่อยละ เดี๋ยวดูซิว่าจะยกขึ้นมาได้ไหมตัวใหญ่ ไปตบเด็ก ตบ ปลาใหม่อยู่พักหนึ่งละแต่ลองหาปลาไซส์ที่สวยมั่งตบผมสองสามทีละ เดี๋ยวย้ำเข้าไปโอเคไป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  มาแรกโดนเลยของใหญ่ผมบอกแล้วต้องเปลี่ยนใหม่ โดนของใหญ่เลย หุยขาด เชี่ย โอ้โห ไอ้สัส โอ้โหเฮ้ย หลุด เอาแล้ว หลุด เออ เซ็งเลย ครับเมื่อกี้โดนไม้แรกเปลี่ยนคันเปลี่ยน ชุดเป็นชุดเบาลงหน่อยเพราะว่าโดนตัวใหญ่ตบเยอะ เพราะผมหาการมันกินได้แล้วว่ามันกินอยู่หน้าดินเลย แล้วโดนอัดไปทีนึงตัวใหญ่นะใหญ่จริงครับแต่ว่า ไม่อยู่หลุดยังไงเดี๋ยวผมเช็คเหยื่ออีกทีนึงแต่ว่าข้าวมาส่งพอดีครับ โอ้น่ากินมากครับ ผัดชาปลากดครังไข่ดาวน้ำโค้ก น้ำเปล่าให้ทายครับตรงนี้เท่าไหร่ โอ้โหราคาถูกมากทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอง ไม่แพงครับบอกมงคล โอเคขอเวลากินข้าวก่อนแล้วผมจะไปตามหาตัวใหญ่ให้ได้ต่อนะฮะติดใจแล้วหูไม้แรกแม่งกัดเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตามตามตาม <laughs> ผมแน่เลย
ตัวใหม่ตัวขาวจั๊วะ
นี่สกับโดนใหม่อย่างเดียวเลยผม โอ้ โหเล็กมาก เล็กที่สุดตั้งแต่ตกมา
อืมของใหม่ของฟุ้งเลยตัวขาวโบ๊ะ
วันนี้ สีนี้งั้นเลยครับ
มันก็ไม่ช้ำทีนี้นอกจากสัตว์เทปาล์มไม่ได้ว่าเคลื่อนย้ายมาแล้วช้ำ
ใช่ แผลไม่มีเลยพี่
อืมถ้าถ้ามันช้ำตัวมันจะดำ
แล้วก็มีแผล อันนี้ไม่เป็นไรเลย
ๆอืมตัวสวยเลย
ผ่าจานพอดี อย่าโดนปลาเก๋ามันยังไม่โดนเลยผม
มีด้วยเหรอ
โดนไปทีเดียวน่าจะวิ่งเดียวเลยพี่
บ่อเนี้ยนะ
ผมโดนวิ่งแบบเออ
ไม่บ่อบ่อเนี้ยนะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ปลาเก๋าเปล่า
ไม่ไม่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นไอ้นี่
กดเหรอ
กดครั้ง
ว่าแล้ววิ่งแบบเออหลุดไปก่อนแน่เสียดาย
วิ่งไม่มีหยุด ไป
ไปยาวเลยครับ
ยาวเลยไม่ หมดสปูนนะหรือไม่ก็หัวชนฝั่ง
ใช่ พอผมยกผ่านก้อนหินมาแม่งปึ้งเลย เหมือนตีหินโดนหินแล้วปึ้ง
นี่ขาดดิ้นเหมือนกัน กดครั้ง
ตอนนี้ก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งฮะ ฝั่งนี้น้ำเหมือนน้ำจะเสียนะ ไม่ใช่ปลาน่าจะหิน เพราะเห็นปลานิลลอยอยู่ เขาตีออกตลอดเวลาเลย แต่ว่าตรงนี้เทมานิดนึงน้ำยังใสอยู่ ก็ลองลุ้นกัน เออมีตัวหรือเปล่าลมเย็นทั้งวันเลยนะทุกคน แต่แดดแรงไปพักหนึ่ง มันจะหิวข้าวอีกแล้วอ่ะ อืมตามดูฮะ บรรยากาศดีครับวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็มี คนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะ รู้วันนี้ติดอะไรมาครับเนี่ย ตึงๆหญ้าหรือว่าเหยื่อ หรือว่าอะไรนะเดี๋ยวรอดูโอ้ขี่มาเป็นกอเลยนะฮะ ผิวน้ำมาเลยนะครับ อ่ะลุ้นกันต่อครับ
หลังสิบแปดเลยละ เดี๋ยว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 ก่อน
เดือนไหนนะ
เออ ได้จ้า
ควรเป็นดินจริงด้วยหนุ่ม
เออโอเค
นี่เราปลินตัวสองโลมั้ง
โอเคเจอกันเก่ง ครับผม
กูลืมมาครีมมาด้วยนะ เออแม่งหลุดพอดี
กดออโต้ไง
หลุดพอดีเลย
บอกแล้วไอ้นี้โถแถวแถวนี้ไม่มีพงหาเลย
ตัวใหญ่ด้วยเนาะ แม่ ต้องไปฟ้ากล้องมาเลยอะ ของงูๆไงเฮีย
นินป่ะ ว่านิน
ไม่รู้มันเข้าปาก
กูรู้แล้วไอ้นิน
นี่หนุ่มวะ ของงูๆไง ที่แดกจริงๆไอ้สัตว์ ช่อนหรือเปล่าวะ
ช่อนเฮ้ยช่อนต้องลอยแชมป์เฮ้ยมีแน่ไว้ช่อนนะช่อนใหญ่
ช่อนเปล่าวะเนี่ยมันแรงมุดๆนะ
ช่อนก็ใหญ่เลยอะ แชมป์ระวังอะแต่
เฮ้ยเฮียกูไม่ขนาดนั้นหรอก
เสียวไอ้สัส
กูแค่ล้างไว้เฉย
อุ้ยพง
พงนิดเดียวเองไอ้เหี้ย
เฮีย จะแดกเฉยเลย
หลุดไปแล้วไอ้สัตว์
แดกเฉยเลยแชมป์กองงง
เฮ้ยกองโง่ๆครับ
ไอ้จะเข้าปากเลยนะ
เออ อยู่ต่อได้วันนั้นได้
ใช้มามาซ้ายจะไปขีดแก
เออ ตัวที่เจ็ดที่แปดแล้วมั้งเนี่ยจำไม่ได้
เฮ้ยดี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 กว่ามึงเคาะไป
เฮ้ย โตเลยเนี่ย
ไอ้คังเลย
ผง กูบอกกูเลาะแต่มันหน้าดินนะเนี่ยกูเลาะหน้าดินมา ตัวนี้ใหญ่แล้ว กูบอกกูอยากได้รูปหน้าปก <laughs> ขึ้นได้เปล่าไม่รู้เลย มาเลยจ้าตัวที่ไหนแล้วไม่รู้ ไม่ได้นับ เหยื่อใหญ่ ปลาใหญ่เป็นไงเพื่อน
แจ๋ว
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ วันนี้มีไซส์หน่อยสองสามโลได้มั้ง ถ้าไม่เกี่ยวหลังนะครับ ยังไม่เห็นตัวเลย ไม่ใช่ครั้งละ ครั้งนี้ไปแบบฝนท่วมมาละเมื่อเช้าไอ้ครั้งแน่ ตัวที่หลุดไป ได้ถ่ายรูปแล้วโก จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เยี่ยมากเยี่ยมาก
น้ำแม่งลึกเลย
กับปากคุม
กูบอกมีไซส์ตัวเนี้ย
ลูกปลาอาเจียวหลังนี่
เฮ้ยทำไมพูดงั้นนะเพื่อน ฮะ ไม่ชมฝีมือเลยว่าปากเนี่ยวิ่งเนี่ยปาก อุ้ยอาการมันกัดไม่ใช่อาการมันไม่ได้แบบเกี่ยวหลังอะ
ไอ้นินใหญ่วะ
จริงเหรอ มันใหญ่เกินไปป่าวะ ถ้าวันนี้มันใหญ่เกินไปนะเว้ย อุ้ย คุยนินใหญ่จริงเหรอวะ เฮ้ย
เดี๋ยวหา
จริงเหรอ
เออเดี๋ยว
โอ้ยเอ้ยนิน มันนอนอยู่หุ้ยใหญ่ๆวะ
โอ้มันนอนไว้ดีๆมันก็ดึงมันออกมา
โอ้เกี่ยวแหลกลานเลยเว้ย ตัวขึ้นไหมเนี่ย โอ้ ย นินยังใหญ่เลยเพื่อน เกี่ยวหลังมาฮะ นินนอนอยู่ดีๆไม่ว่า หือ คุยนี่มีสองกว่าเว้ย ฮะ สองโลกว่า
สองกว่า
ใหญ่เนี่ย ถ่ายรูปไหน
สายมา
ใช่ไหมเนอะ
ฮะ
กูได้รูปแล้ว
ไหนไหน ฮะ
ถ่ายไหนกล้องชัดป่ะ
เออ ไม่ชัดหรอกพอได้
ไม่ชัดไอโฟนชัดอยู่
ปลาตาบอดเลย
อุ้ยไอ้นู้นใหญ่กว่าเออตัวนู้นตัวโคตรใหญ่เลยใหญ่กว่านี้อีกนะว่าที่กูเจอมันลอยอ่ะ
โทรหาก็มี ชอบจากตัวเฮีย
ซ่อมเลยนะ
จาก
จากอะไรวะ
จากนี้
ทำเป็นด้วยเหรอ
มันเป็นไรอ่ะ
มันเป็นอะไร
มันไม่หมุน
ทำเป็นเหรอ
อ๋อเม จากเป็นไร ไฟไม่เข้าหรือว่าไม่หมุน เออเดี๋ยวไปดูให้เย็นอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูให้
หลุดหนึ่ง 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 หลุดไปหนึ่ง แห้งไปเลย โอเคครับ เย็นละ ต้องลากันไปก่อนนะวันนี้ผลงานดี นี่นะหนุ่มสีหนุ่มมาเยี่ยมชมด้วย เพื่อนเลิฟผมครับ ไม่ได้เจอกันนาน <laughs> วันนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไป วันนี้ก็ปลากัดเรื่อยๆ เพลินๆ ปลายางกระดกกอนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะว่าจะไปที่ไหนกัน โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ